สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องเองครับ มาผมมาพอกับบ่าวโทในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิงครับ เบิง เอาอีกแล้ว จับกล้องขึ้นมาแล้วนี้อีกแล้ว มันเป็นตาได้กินข้าวบ่ล่ะนี่ ซอยกันทำมาหากินติละโด เออ นั่นละ เห็นคนถือกล้องขึ้นมาแลนมาใส่โหลดแหมว่าแม่นแลนหนีมันสิไปได้ถ่ายบ่ เฮ้ย ช่วยกันทำมาหากินน่ะมันถูกต้องแล้ว น้อดุกดิก ไอ้โดนี่ไม่ไหวเลย จอบแต่สิแลนหนี บรรยากาศยามค่ำครับพี่น้องบ้านน้องอุ๋งอิงครับ วันที่หนึ่ง สิงหาคมครับพี่น้องเป็น เดือน ของ แม่เนาะครับเนาะเดือนสิงหาคมเป็นเดือน วันแม่แห่งชาติครับ วันที่สิบสองสิงหา เริ่มต้นเดือนใหม่ครับวันที่หนึ่งสิงหาคมครับกับมื้อนี้ เมื่อมือเฮากะ ได้เวียกได้งานพอสมควรเนาะครับเนาะ ก่อนที่เฮาสิมา ถ่ายคลิปให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งเบิ่งพี่น้อง ปลามันเล่นน้ำครับ คือกันกับมันฮู้ว่าฝนสิตกไหม ยบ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 นั่นคือเม็ดฝนเลยพี่น้อง ฝนลงเม็ด ลิ้นก็อย่าว่าลิ้นเถอะมันบ่ลิ้นแบบนี้เขาเอิ้นบ่เอิ้นฝนลิ้นหรอกครับ เขาเอิ้นฝนลิ สิลิ้นกับบ่ลิ้นนะถ้าลิ้นมันต้องแห้งกว่านี้อันนี้ลิ ลิซื่อๆพอบ่ต้องลิ้นดอกค่อยๆ เออ เอา ซ้อมไว้ซ้อมไว้ จักหน่อยสิเป็นองครักษ์ มหาดเล็กกับมหาดใหญ่ นั่นละ วาดวาดวาดเบิ่งลีลาก่อนเริ่มมีลีลาแล้วเด้เด้อนี่เนี่ย อ่าดุกดิกเริ่มมีลีลาแล้วเด้ เป็นไดล่ะกัดเอ้าเอ้าเอ้าเอ้ยอย่าไอ้แน่แขวบ่มีหรอกพี่น้องแขวน้อยๆ แขวกำลังโผล่ขึ้นมาซ้ำไอ้ ป้ายไม้จิ้มแขวนี่ล่ะ ไอ้โดวะกัดรถไอ้หนูแค่นี้นั่นเบิ่งติ บ่ซอยกันทำมาหากินอีกแล้ว โอ้ยโดก็โดเอาโพดบ่ซอยกันทำมาหากินเลย น้าดุกดิก ไอ้โดนี่บ่ได้บ่ได้อิหยังเลยบ่ซอยกันทำมาหากินเลยไอ้โดนี่ป่นแล่นหนีอีกแล้ว เด็ก บ่ต้องไป ไอ้โดหนีจากอีกแล้ว กลับมานี่กัดคอเลยเด้อ ไอ้โดกลับมากัดคอเลย เบิ่งเพิ่นแนมอาย <laughs> แนมอายเหลือใจอายหลาย อายแล่นหนีจากอีกแล้ว <laughs> เป็นตะลิโต้นให้ พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งป้าเล่นน้ำครับ ใช่ล่ะ พูน มันขึ้นน้ำ ปลาขึ้นน้ำพี่น้อง ปลาเข็งมันเล่นน้ำ เอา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 ทาเรียน มื้อนี้ป้านางไป ลอยให้อาหารเที่ยง ก็เลยได้กินเป็นสามคาบเลยมื้อนี้ลูกดิกเบิ่ง พี่น้อง เบิ่งทีล่ะ เอ็ดเป็ดเลย อ้วนปันกบไม่ไข่เอาโลดบาดนี้ เอ้ย ลูกดิกกับลูกดิกเอาโพด อ้วนเป็นกบแม่ไข่เลยพี่น้อง พุ่งเพิ่น เป้ออกเอ็ดเลดเลย พูนโดเบิ่งพี่น้องโดไปยื่น ไอ้จอบหมู่อยู่พูนพุ่น มองเขาเล่นสนุกพุ่นเงื่อนหลังสีเขียวพุ่นครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เพิ่น เพิ่นเป็นบ่าวครับพี่น้อง เพิ่นเป็นบ่าว แต่ว่าหมาตัวนั้นก็เป็นหมาผูคือกันล่ะเพิ่นเป็นบ่าวเนาะเพิ่นก็ติดสัตว์ติดหยังกัน เพิ่นก็ไปเล่นกันครับ หมุนเข้าไปอะไรลูกดิก บรรยากาศ บรรยากาศยามค่ำครับ บรรยากาศมื้อนี้ สิยามเช้ายามเที่ยงยามบ่ายยามค่ำ คือกันครับพี่น้อง <laughs> เป็นบรรยากาศที่แดดบ่มีนั่นนะ นี่ มันบ่มีแดดครับ เนี่ย หากินหญ้ากินหยังไปแล้วบาดนี้ แย่งหญ้าไอ้วาสนากินแล้วบาดนี้ เอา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 ตกใจ เอาเอา เอา นี่หยังล่ะ อืมโอ้ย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  ตวมเตรียมตวมเตรียมตวมเตรียมมาแล้ว <laughs> โอ้ย เอา อืม ลากแลน เอาเอาเออเบิ่งพี่น้อง ก้มอิงดิงเลย เอา จักอิหยังบ่ฮู้ราคาไปหมด บ่เกี่ยว อืม หาหนูคือสิดีเนาะ แบบเวลาไอ้นาเกี่ยวข้าวออกอะนะปล่อยเข้าหูหนูนี่ คือสิหมุนหาหนูดีเบิ่งทรงแล้วดมดมเก่งนะสังเกตแล้วเบิ่ง เพิ่นสิบ่อยู่นิ่งไงดังเพิ่นนี่สิดมตลอดนี่เบิ่งติล่ะ ดมหาไอ้ แนวที่สิคาบเล่นนะ มาลูกดิก ขึ้นหอคอยมา เร็ว ไอ้โดไปไส ขึ้นหอคอยเอื้อนไอ้โดเบิ่ง พี่โด พี่โดไปไหน อ้าวนอนแล้ว เออสไลด์ลงมาบัดนี้ นอนแล้วก็สไลด์สไลด์ตัวลงมา กระดึบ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 ลงมาแล้วกระดึบกระดึบลงมา กระดึบกระดึบกระดึบ <laughs> ให้กระดึบบ่ได้ให้กระโดด <laughs> โอ้ย บ่ได้กินข้าวแลงดอกไอโดแนวนี้บ่ซอยกันทำมาหากินเลยไอโดนี่ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ สำหรับการสนับสนุนทีมงานหลังบ้านเนาะครับเนาะขอบคุณทุกยอดไลค์ยอด ซับสไครบ์ ยอดแชร์ครับพี่น้องขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับฝากเบิ่งโฆษณาบ่กดข้ามโฆษณาเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ